สวัสดีค่ะพี่น้อง มาเอาหญ้าให้งัวพี่น้องเอ้ย มื้อนี้พ่อบ้านเพิ่นไป ซอยลุง เพิ่นไปบิณฑบาตข้าวสารอาหารแห้ง เพิ่นก็เลยไปซอยรับบาตร แม่บ้าน ก็ต้องรับบทแทน เอาหญ้าให้งัวค่ะ แล้วห้ามดื้อเด้อ พ่อของบ่อยู่คอกออกมาบ่มีไผเอาเข้าได้เด้อ ห้ามมึน อ้าว กุหลาบ กุหลาบกับมะลิ งัวบ้านนี้ซื้อดอกไม้หมด แต่ขี้ดื้อขนาด เกี่ยวหญ้าเตรียมไว้ เพิ่นสิไปทำบุญ กินให้อิ่มนะจ๊ะ อ้าว ตะวันสิออกคอกว่าตะวัน นี่แล้วพี่น้อง ซาโลเล่ อันนี้ลูกสองเดือน ใหญ่คักใหญ่แน่เพิดเก็บ บักตะวันสองเดือนน่ะ จังไดจังใหญ่คักแท้ อันนี้ก็คุณกุหลาบ ท้องได้สามเดือนกว่ากว่า สามเดือนกว่าพี่น้องเขาเอิ้นอียักษ์ใหญ่หลาย คุณ มาตั้งชื่อให้ใหม่ว่ากุหลาบ เขาเอิ้นว่าอียักษ์พะนะ ทางนี้ก็สิเป็นไก่ ไก่ไข่ค่ะ มีเด็กให้อาหารไก่นำ กำลังไข่ก็มี นี่เป็นไก่บ้าน เอาพอมึงตัวแต่ว่าไก่หมด อ้าวกินแล้วก็ไข่หลายๆเด้อ พี่น้องไก่เอ้ย กิ๊บปกติพ้องให้บักตะวันออกคอกบ่เนี่ย ยันไปขี้ดื้อ คลิปนี้ก็เท่านี้เนาะพี่น้องเนาะสวัสดีค่ะ ชมสวนยายแจ่ม